ทางแรกล่าเลยสบายอ่ะ
ไม่รู้เขาได้แล้ว
เห็นเขาถือกลับบ้าน
บอกได้แล้วเขา
นั่นมันเหมือนของสปอยไหมล่ะ พื้นน่ะ
งั้น
เนี่ย
แต่มันบ่มีเหล็ก
เอาดีๆ ทำไมอ่ะ ไม่ออก โอ้
ตอบให้มันตรงประเด็นเขาถามเลยสิ ถือว่าปลูกถี่ดิเนาะ ปลูกแค่นี้ดิ
อืม
โอ้ห่างกันแค่ เมตร20เมตร50
นั่นแหละก้มฝั่งนี้เงยขึ้นมาก็ไปกี่ฝั่งนู้น
ก้าวสองขา ก้าวเดียวถึง แล้วเผื่อเวลาเดินเนาะ
นี่ปากนี้โอ้โห
โอ้ป่ามีไหม
ถี่กับอะไร
เวลามาเก็บเป็นตะวังเวงเนาะ อยู่ในหลุมเนาะ
เออเขาตัดหญ้าออกอย่างนี้ดูเหมือนถนนกว้างขึ้นมาหน่อยนึง <laughs>
ตรงรถเยอะๆนะที่พี่ไม่ไปนะ ที่พี่ไม่จอด เขาน่าจะมาจากกรุงเทพมาพามากางเต็นท์ เต็นท์ใหญ่ นอนมีแต่คุกมีแต่ เครื่องครัวเครื่องอะไรเต็มเลย กล่องลัง
มานอนในเขื่อน
กางเต็นท์เขื่อนก็ดี มันมีน้ำไง
ไม่ต้องอาบน้ำ ไม่ต้องอาบน้ำบ่อยไง โอ้เขาปลูกต้นอันนี้สวยเนาะ
กลัวแต่มันจะ หล่นลงมาทิ่มหัวรถ ตูดมันแหลมๆ โอ้เขาอยู่เยอะเนาะ
ยุบแล้วก็กลมยาวๆไหม วันนี้อากาศโคตรร้อนเลย <laughs> ไอ้รถคันนั้นน่ะเราเจอตรงไหนก่อนที่หมูทักว่า เอ้าเขาคือคนที่นอน
นู่นเลยในซอยไปนู่น เขาไปไหนมาเพิ่งมา ดูรถคันไอ้ คันที่สอง
ใช่ไหม
เอากระบะรีโวมาใส่
เหรอ อ้าว
รุ่นไหน
แล้วรุ่นไหนอ่ะ
ข้างหน้าไม่ใช่รีโวมันเป็น ไมตี้เอ็กรุ่นของพ่อใหญ่รวยนะ
เออ <laughs> น้องคนนี้เออระวังระวัง พ่อโนม ไปทางไหนล่ะ
แล้วก็เข้างาน
เต เข้างานมองขวาให้หยังอ่ะ
แสดงว่ารถรุ่นเก่ารุ่นใหม่เล็กใหญ่กว่า